บรรยากาศ ทำไมถึงมีกลิ่นอายแปลกๆ
นี่สินะ ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่หายไป นี่ทุกคน นี่คือดาบศักดิ์สิทธิ์ของบ้านวาเลริส พวกเราต้องเอากลับไป
ฉันว่าหยุดดีกว่านะ มันดูอันตราย
นี่สินะ วาเลเรียซอส โอ้ย เกิดอะไรขึ้น นี่มันตัวอะไรอะ
ข้าคือคอนราด ผู้ดูแลวาเลเรียซอส
ผม ชื่อลอยฟลัดเวิร์ก ตัวแทนของบ้านวาเลริส
รีบถอยออกมา
จากบ้านวาเลริส เจ้าใช้เวทมนต์ไม่ได้สินะ
ผมเป็นคนที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะปกป้องเพื่อนๆ
เจ้า มันก็แค่ผู้กล้าจอมปลอม
โอ้ย
แย่แล้วต้องรีบเข้าไปช่วย เฮ้ย ถอยออกไปอย่าเข้ามาเด็ดขาดทุกคนเจ้าปีศาจนี่มันมีกลิ่นอายเวทที่รุนแรงมาก
ไม่นะ
แย่แล้ว ให้ตายสิ
หยุดเดี๋ยวนี้ไม่ได้การแน่เลย ลองด้วยนะทุกคน
พวกนายรีบถอยออกมาเร็ว
เจ้าพวกผู้กล้าจอมปลอมไม่สมควรที่จะจับดาบเล่มนี้
บอลไฟ ไปแน่
ตายซะ
โอ้ย แกกำลังทำอะไรของแก
ไอ้พวกผู้กล้าจอมปลอม
โอ้ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฝันหรือเปล่า แล้วเธอคนนั้น
นี่ เธอชอบกินขนมแบบไหนเหรอ
เอ๊ะ ก็ชอบกินทุกอย่างเลย แล้วทำไมไปอยู่บนนั้นน่ะ เร็วจังเลย
ถ้าใจพูดแล้วก็ เรื่องมันคงยาวมากๆ ฉันก็ไม่ชอบเล่าซะด้วย เอาเป็นว่า ฉันคือต้นตระกูลของเธอ แล้วก็เป็นผู้ดูแลของเธอด้วย รีบไปช่วยเพื่อนเธอเถอะนะ
ไม่ว่ายุคไหน บ้านวาเลริสก็มีแต่พวกของปลอม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เพื่อนฉันไม่เกี่ยว แน่จริงก็มาสู้กับฉันสิ
พวกผู้กล้าจอมปลอมเลย
อยากกินขนมจังเลย อ้อแล้วก็นะ มาเล่นกันเถอะ เวทมนต์ระดับพิเศษ เวทจากเลือดเอลบทที่7สวนสนุก
พลังนี้มันอะไรกัน
นี่มันพลังอะไรกัน
เวทไฟ
สายฟ้า
เวท
ไฟ เวทไฟ เวทสายฟ้า
เวทที่เป็นของปลอมแบบนี้ หน่อยแน่ไอ้พวกสวัสดิ์จอมปลอม เวทลบล้างดาบศักดิ์สิทธิ์
นี่มัน ไม่นะ ไม่ ไม่
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ยแสบตาชะมัดเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออ นี่นายตรงนั้นน่ะ นายเป็นใครกัน แล้วทำไม มีกลิ่นแปลก
ในสุดก็มาสักทีนะเลมอน ฉันมีชื่อว่าแอล ฉัน นายคงรู้สินะ ว่าฉันคืออะไร ก็เอลไง จะเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของนายก็ได้นะ แล้วก็ผู้ดูแลของนาย ซึ่งแม่นายก็เคยมาแล้วล่ะ นี่เลมอน นายน่ะแข็งแกร่ง
คนคนนี้ เร็วจังเลย
รีบกลับไปช่วยเพื่อนซะเถอะ
แถม
ตอนนี้น่ะ
รู้สึกสงบมากด้วย
สวรรค์เขาให้พรของนายแล้วล่ะ ไปช่วยเพื่อนก่อน แล้วค่อยขึ้นไปตอนไหนก็ได้ รับพลังของฉันไปซะ
อะไรกัน ว่านวาเลริส มีพวกแบบนี้ถึงสองคนเลยเหรอ
ฉันมีหน้าที่ที่ต้องปกป้องทุกคน นั่นแหละคือหน้าที่ของอัศวินยังไงล่ะ ฉันเลมอนโกลเด้นและตระกูลของเอลฟ์ผู้ที่เป็นอัศวิน จะไม่ปล่อยให้นายทำร้ายใครเด็ดขาด เยี่ย มาแล้วจ้า พระเอกน่ะ มาตอนท้ายเสมอ คนสายเลือดเอลฟ์บทที่หนึ่งแสงแห่งการคุมขังนี่คุณเจ้าหญิงเอลฟ์ที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ เจ้านอนไปถึงไหนรีบไปช่วยกันหน่อยสิ มันเหนื่อยแล้วรู้ไหม
รู้แล้วนะหลังจากจบก็เลี้ยงขนมเราด้วยนะ
ครับคุณหญิงครับเข้าใจแล้วมาช่วยก่อน
เวทมนต์สำเร็จเอลบทที่หนึ่งแสงแห่งการคุมขัง
นั่นแหละ คือพวกเราจิตใจของพวกเราที่ไม่มีทางยอมแพ้ ไม่มีทางสิ้นหวัง
นั่นก็เพราะว่า
เพราะว่า
พวกเรานะ
ไม่มีทาง ที่จะ แพ้คนแบบแก
พวกฉันไม่ได้อ่อนแอ นี่แหละ คือจิตใจของบ้านวาเลริส
น้อยแน่แล้วข้าจะกลับมาใหม่ ไอ้พวกผู้กล้าจอมปลอม
คงหมดเวลาของฉันแล้วล่ะทุกคน ฉันต้องไปแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนมากเลย เป็นเวลา2 ปีที่ดีมากๆ เอาละ ฉันต้องไปก่อนแล้วละ ฝากลาพ่อบ้านแทนฉันด้วยนะ แล้วก็ ฝากบอกลาอันนาแทนด้วย แล้วก็ฟาวน่า ฝากบอกลาทุกคนเลยนะ ลาก่อนทุกคน ไว้เจอกัน